สวัสดีค่ะ จากเพจ Du Dee Ribbon Art ริบบิ้นเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้เนาะก็จะมาสอนทำเหรียญโปรยทานเป็นดาวนะคะ รูปดาวเนาะก็มี สมาชิกถามกันเข้ามาเนาะว่า อยากให้สอนทำดาวให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะว่าทำยังไงง่ายๆค่ะไม่ยาก ก็ตัดริบบิ้นนะคะหนึ่งเส้นเนาะ เบอร์สองนะคะ เส้นเดียวเนาะตัดมายาวประมาณสามสิบนิ้วนะคะ อ่าตัดมาแล้วก็ตัดปลายสองด้านให้แหลมนะคะ ไม่ต้องทบครึ่งนะ อ่าใช้เหรียญหนึ่งบาท วางลักษณะเนี้ยมองเห็นไหมเอ่ยไฟกระทบหรือเปล่าคะมองเห็นไหมคะ อย่างนี้นะคะ วางประมาณนี้ แล้วก็ นี่นะคะจับ บิดไปด้านหลังเหรียญอย่างนี้นะคะ ให้มีลักษณะ มองเห็นไหมอะ ลักษณะนี้นะคะ อ่าแล้วต่อไปนะคะ ก็จะเอาริบบิ้น อ่าหักมาด้านนี้นะคะเนี่ย หักมามุม มุมด้านนี้เนาะ เห็นไหม มาด้านนี้แล้วนะคะต่อไปเราก็จะพับ หักริบบิ้นไปด้านหลังเนาะให้มาโผล่ตรงมุมนี้นะคะ อ่าหักไปด้านหลัง มองเห็นหรือเปล่ามันสะท้อนไฟอ่ะ นี่นะคะ เห็นไหม โผล่มาด้านหลังแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะพับริบบิ้น ให้ให้มาตรงเนี้ย นะคะ อ่าพับไป เห็นไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ เราก็จะพับริบบิ้น ลงไปแบบนี้ พับลงไปอย่างนี้นะคะ กับด้านเหรียญเห็นไหมเอ่ย ตอนพับลงมาเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะอยู่อย่างนี้นะคะพอเราพับลงมาปุ๊บ เนี่ย ให้เราให้เราพับไปตามแนวด้านเนี้ย เดี๋ยวนะเอาใหม่ เมื่อกี้ตอนแรก มุมนี้ใช่ไหมมุมสุดท้ายที่เราพับ พับพาดไปนะคะกับด้านเหรียญก่อนก็ได้นะอ่ะกับด้านเหรียญก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่งงกันเนาะ แล้วก็พับพับให้พาดแนวไปทางนี้นะคะ ตามแนวนี้เลยนะ อ่าพาดเฉียงไป เฮ้ยเหมือนมันสะท้อนไฟ มันเดี๋ยวนะคะขยับกล้องนิดนึงเผื่อมองไม่เห็นกันเนาะ เสร็จแล้ว ก็จับริบบิ้น บิดมาอย่างนี้เห็นมุมนี้ไหมเอ่ยมุมนี้นะคะจับริบบิ้นบิดมาอย่างเงี้ย ก็ให้บิดบิดมาลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็บิด บิดริบบิ้นลงมา อย่างนี้นะคะ เห็นไหมได้แล้วหนึ่งมุม ต่อไป ก็ขยับ เนี่ย มันก็จะมาตรงอย่างเงี้ย ก็จะมีมุมตรงนี้อีก เห็นไหมคะ ก็ทำเหมือนเดิมบิดอย่างเงี้ย มันก็พับ ลงมาเฉียงเฉียง เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็ แล้วก็ขยับไปตามเส้นริบบิ้นที่เหลือนะ เนี่ย มันก็จะมาอยู่มุมอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันจะมีมุม อ่า แล้วก็บิดริบบิ้นอย่างเงี้ยนะคะ บิดเหมือนเดิมแหละ ให้ริบบิ้นอ่ะคล้องอยู่ที่มุมนะคะ แล้วก็พับ แบบนี้ เห็นไหมคะ ตอนนี้เรามีหนึ่ง สอง สาม สามมุมแล้วเนาะ ต่อไป มุมที่สี่นะคะ นี่นะคะ มุมนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะคะ บิดอย่างนี้ มันอาจจะยับก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็บิดเหมือนเดิม ไปหามุมสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะไปตามเหลี่ยม เนี่ยที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกแหละ มุมสุดท้ายนะคะ ก็เหมือนเดิมเนี่ย บิดอย่างนี้นะคะ เร็วไปไหม แล้วก็ มุมสุดท้ายอาจจะยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อย มันจะเหมือนจะหลุดอะ ทำเหมือนเดิมแหละ อ่ะ ไม่ยาก นะ ริบบิ้นมันชอบหลุดขึ้นมาจากมุมเหรียญ มุมที่เราทำไว้อะเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะ นี่นะคะ หลุดไม่เป็นไรนะ จับจับไว้ เสร็จแล้ว จับริบบิ้นไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จับหงายขึ้น แล้วก็บิดให้เป็นรูปกรวย ลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะ เสร็จแล้วก็มาคล้องตรงมุมนี้นะคะ คล้องเข้าไป เขาก็จะงอนงอนขึ้นมานิดนึง ต่อไป มุมถัดไปนะคะ ที่ริบบิ้นหมุนไป แบบนี้นะ ทำเหมือนเดิมอะค่ะ อย่างนี้นะคะ ทำเป็นลักษณะกรวย แบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็โค้งเข้าไป อ่า มันก็จะหลุดหน่อยนะ เหมือนฝืนๆ มันก็จะโค้งเข้าไป ใช้มือช่วยนะคะ เนี่ย มันจะยับเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปมุมที่สาม ก็ทำเหมือนเดิม บิดริบบิ้นโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ต่อไปมุมที่สี่นะคะ เหมือนเดิมนะมุมนี้เนาะ อ่ะ บิดริบบิ้นโค้งเป็นรูปกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง เนี่ยมันจะยับแต่ไม่เป็นไรนะ มันจะอยู่ด้านในไปเรื่อย มุมที่ห้านะคะ โค้งอย่างนี้ นะคะ เนี่ย แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ บิดโค้งแล้วก็โค้งคล้องเข้าไปแบบนี้ แล้วไอ้ เส้นเนี้ยค่ะ ก็จะ ไปตามแนวริบบิ้นที่เราโค้งไปเรื่อยแบบเนี้ย เห็นไหมคะ รอยยับมันเริ่มหายไปแล้วเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดริบบิ้น อ่ะเหลือประมาณสักกี่นิ้วอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่นิ้วก็ได้นะ แล้วแต่ก็ บิดโค้งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสอด เมื่อกี้เราไม่ได้สอดใช่ไหม เราบิดโค้งธรรมดา แต่ว่าเราจะสอด ตรงนี้นะคะ เพื่อเก็บริบบิ้นให้ดึงให้แน่นๆเนาะ เดี๋ยวนะ สอดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะโผล่ขึ้นมา อ่า เห็นไหม มันก็จะแน่น ก็ทำเหมือนเดิม สักสองครั้งหรือสามครั้งก็ได้ ก็บิดโค้งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแค่สอดเข้าไปในช่องนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้แน่นขึ้นนะคะ มองไม่ค่อยเห็น สะท้อนไฟ นี่เนาะ ใครจะพอก็ได้นะคะ หรือว่าจะเก็บอีกรอบหนึ่งก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็สอดเข้าไป มันก็จะออกมาตามแนวริบบิ้นเรื่อยๆเนาะ ไม่ยากนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดเศษทิ้งไปเลย นี่ค่ะ เป็นดาวแล้วเห็นไหม ไม่ยับ นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะทำได้นะคะ ก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามมาได้ที่เพจเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ